Good evening English time by Mazda. Oh my god แกรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเกือบจะเจอ accident in that incident เข้าใจไหมคะ ตอนนี้เห็นไหมคำสองคำนี้ทำไมมันมาอยู่ด้วยกัน accident and incident เราคงจะได้ยินนะคะ ถึงแม้มันจะสะกดคล้ายๆกันนะคะ accident กับ incident มีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ คำแรกนะคะคำว่า accident accident นะคะ แปลว่าอุบัติเหตุค่ะ หรือเหตุการณ์ร้าย เหตุการณ์ที่เราไม่คิดไม่คาดไม่ฝันเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ Did you actually see that train accident? Did you actually see that train accident? คุณได้เห็นอุบัติเหตุรถไฟครั้งนั้นหรือเปล่า และอีกคำหนึ่งค่ะคำว่า incident ตัว I นะคะ incident incident เนี่ยแปลว่ากรณีเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นว่ามันต้องดีหรือมันต้องร้าย มันเป็นแค่เรื่องราวเหตุการณ์หนึ่งนะคะ incident ค่ะ ตัวอย่าง It seems that he knows something about that incident. It seems that he knows something about that incident. ดูเหมือนว่าเขารู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นนะ เคล็ดลับการจำง่ายๆนะคะ ก็คือ accident เป็นเหตุการณ์ร้ายค่ะ แต่คำว่า incident เนี่ยแปลว่าเหตุการณ์หนึ่งซึ่งไม่จำเป็นว่าต้องร้ายหรือดีนะคะ เป็นแค่เหตุการณ์ทั่วไปค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องทาง YouTube English Time Channel ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Mazda ค่ะ ที่ทำให้ยามเย็นของเรามีคุณค่า Good evening English time by Mazda.